ตอนการติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ต สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เรายังคงเรียนกันในรูปแบบการเรียนออนไลน์นะครับ ในชั่วโมงที่แล้วครับเราเรียนกันไปแล้วนะครับในเรื่องการติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตในรูปแบบอีเมล ในวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าการติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตนั้นยังมีรูปแบบใดอีกบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลยกับรูปแบบแรกนะครับนั่นก็คือการแชทนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการแชทนะครับก็คือการที่เราพิมพ์ข้อความนะครับหรือส่งรูปส่งไฟล์ต่างๆนะครับผ่านโปรแกรมบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเราหรือบนโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ PC นะครับซึ่งการแชทกันนะครับจะไม่เสียค่าโทรศัพท์นะครับนี่คือข้อดีเลยเพียงแต่ว่าเราต้องมีอินเทอร์เน็ตนั่นเองซึ่งโปรแกรมแชทเนี่ยนะครับที่เราเนี่ยครับรู้จักกันดีนะครับและก็นิยมใช้กันอยู่มากมายหลายโปรแกรมนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโปรแกรมแชทหลายๆโปรแกรมนะครับเราเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวันกันแล้วนะครับซึ่งในวันนี้ที่เราจะมายกตัวอย่างกันนะครับเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องเคยใช้มาแล้วอย่างแน่นอนนะครับเรามาเริ่มจากโปรแกรม LINE นั่นเองนะครับซึ่งโปรแกรมนี้นะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราสามารถแชทนะครับโดยการส่งข้อความหาเพื่อนส่งรูปส่งวิดีโอส่งไฟล์เสียงนะครับหรือแม้แต่โทรหากันเลยก็ยังได้นะครับสำหรับโปรแกรมแอปพลิเคชัน LINE นี้นะครับนอกจากนี้ครับเชื่อไหมครับว่าในโลกนะครับมีผู้ใช้งานถึงราวๆ200 ล้านคนทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรแกรมแอปพลิเคชัน LINE นี้นะครับ มาดูโปรแกรมต่อไปกันบ้างครับซึ่งเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเคยใช้อีกเช่นกันครับนั่นคือ Facebook Messenger อันนี้นะครับเป็นการส่งข้อความเพศเดียวกันนะครับสามารถใช้งานได้เหมือนกับ LINE เลยครับที่สำคัญมีคนใช้งานถึง 1,300 ล้านคนเลยนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับนอกจากนี้ครับเรายังมีโปรแกรมแอปพลิเคชันอื่นนะครับที่เป็นในรูปแบบแชทครับนั่นก็คือ WhatsApp WeChat Skype หรือ Viber นะครับโปรแกรมพวกนี้ครับครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เคยเห็นยังเคยใช้แน่นอนครับดังนั้นครับอันนี้คืออีกหนึ่งช่องทางนะครับในการที่เราจะติดต่อสื่อสารบนโลกอินเทอร์เน็ตครับนั่นก็คือการใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมแชทนั่นเอง คราวนี้ครับเรามาดูประเภทที่2นะครับสำหรับการติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตเราเรียกกันว่าบล็อกนะครับหรือการเขียนบล็อกนั่นเองนะครับคราวนี้ต้องดูก่อนนะครับว่าบล็อกคืออะไรครับการเขียนบล็อกนะครับก็คือการเขียนบทความครับผ่านเว็บไซต์เพื่อให้คนอื่นนะครับได้เข้ามาอ่านเข้ามาชมนะครับในสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอซึ่ง มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่นักเรียนนะครับ มีไอเดียในหัวพิมพ์ออกมานะครับ แล้วก็โพสต์ไว้ในเว็บ แล้วก็จะมีคนมาดูครับ ซึ่งอันนี้นะครับประโยชน์ของมันอีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือมันสามารถทำให้นักเรียนสร้างรายได้ได้นะครับ จากการเขียนบล็อก เพราะว่าสิ่งที่นักเรียนเขียนออกมานะครับ ถ้ามีคนสนใจเข้ามาดูเข้ามาอ่านหรือติดตามเป็นจำนวนมากนะครับ มันจะสร้างรายได้ให้กับนักเรียนได้จากการที่จะมีโฆษณาเข้ามา หรือจะอาจจะมีคนมาขอให้นักเรียนเขียนบทความนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็จบกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการปิดบทในเรื่องการติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตนะครับ เราจะจบกันที่รูปแบบของมันก็คือจะมีทั้งหมด 3 อย่างที่เราเรียนกันนะครับ 1 อีเมล เราเรียนกันไปแล้วในชั่วโมงที่แล้ว 2 การใช้โปรแกรมแอปพลิเคชันแชท แล้วก็ 3 การเขียนบล็อกซึ่งเราเรียนกันในชั่วโมงนี้นะครับ หลังจากจบชั่วโมงนี้ไปแล้วนะครับ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ แบบฝึกหัดรอบนี้ก็ไม่ยากอีกเช่นกันครับ ยังไงอย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ